ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Fitness in Common
พอดแคสต์แชร์ความรู้เรื่องสุขภาพและประสบการณ์ดีๆของ2อดีตเทรนเนอร์อยู่กับเพร์ลค่ะ
อยู่กับเทนครับ episode วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการทำซาวน่า
การทำซาวน่าคืออะไร ทำไปเพื่ออะไร เราได้ประโยชน์อะไรบ้างค่ะ
เราจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราสองคนที่เราไปซาวน่าว่าเรารู้สึกยังไง ทำไมพวกเราถึงชอบทำเป็นประจำ
นานมากแล้วเนอะครั้งสุดท้ายที่เราแชร์กันไปเรื่องแช่น้ำแข็ง
ใช่
ใช่ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องการทำซาวน่าบ้าง
ใช่ จะพูดถึงแช่น้ำแข็งไม่พูดถึงซาวน่าก็ไม่ได้ สองสิ่งนี้มันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน ใช่ เพราะว่าการแช่น้ำแข็งก็คือเป็นการบำบัดร่างกายด้วยการใช้ความเย็นเนาะ การทำซาวน่าก็คือใช้
การบำบัดร่างกายด้วยใช้ความร้อน
ความร้อน
ตอนเด็กๆนี่เราไม่ค่อยเข้าใจนะว่าคนทำซาวน่าไปทำไม
ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าเราจะเห็นแบบผู้ใหญ่ชอบไป
อืม
ไปทำซาวน่าไปเข้าห้อง steam
อืม
อบไอน้ำนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วพอตอนที่เราโตขึ้นมา <laughs> เราก็เพิ่งไปกันไปซาวน่าเพราะอะไรจุดเริ่มต้นของการทำซาวน่ามาจากอะไร
อืม ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นของเทน ประสบการณ์ส่วนตัวอะไรก็คือ แต่ก่อนชอบออกกำลังกายเยอะแล้วบาดเจ็บบ่อยแบบเจ็บข้อต่อเจ็บศอกเจ็บเข่าอะไรเงี้ยแล้วเทนก็หาวิธีทำยังไงให้อาการบาดเจ็บมันหายเร็ว ก็ไปเจอมาบทความเขาบอกว่าให้ทำ contrast therapy
คือ
คือส่วนใหญ่ก็จะแบบประคบน้ำแข็งเนาะก็จะได้หายเจ็บ แต่การทำ contrast therapy ก็คือการ ไปแช่น้ำร้อน หรืออยู่ในที่ร้อนเช่นซาวน่าสลับกับแช่น้ำเย็น ซึ่งการที่เราเข้าไปที่ร้อนหรือไปแช่น้ำร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ เลือดหลอดเลือดเรามันเปิดเนาะ เพื่อที่จะขับ เหงื่อออก หรือว่าทำให้เลือดมันไหลเวียนมากขึ้นแล้วพอเราไปที่เย็น
อืม
มันก็ทำให้หลอดเลือดเราหด
เราหดใช่
ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันก็เลยเขาก็เลยบอกว่ามันจะทำให้เลือดไหลเวียนไปที่ข้อต่อ ได้ดีมากขึ้น นั่นหมายความว่า
ทำให้เรา recover ได้ดี
อาการบาดเจ็บ recover จะได้ดีขึ้นใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อต่ออ่ะ
อืม มันร้อนอยู่เสมอ
ไม่ใช่เลือดมันวิ่งเข้าไปไม่ค่อยถึง
ใช่ไหม หรอ โอเค
เขาก็เลยแนะนำให้ใช้ contrast therapy นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของซาวน่าของเรา
ของก็คือถ้าเราแช่น้ำเย็นหลอดเลือดมันจะหดแล้วถ้าเราทำซาวน่าหลอดเลือดมันจะเปิดแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นการแบบเอ็กซ์ไซส์หลอดเลือดไปที่ข้อต่อว่างั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เหมือนมันทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้หรอกแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทุกครั้งที่ไปทำซาวน่าจะมีความสุขมาก <laughs> อืม
ได้ดีขึ้น อืม เพราะอะไร
ตอนนั้นก็แค่ไปเพื่อที่จะ จะลดอาการบาดเจ็บ แต่ว่าทุกครั้งที่ไปก็คือ happy แล้วก็นอนหลับสบายมาก
อืม เหมือนกันคือจุดเริ่มต้นของเพลทำซาวน่าคือเราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามันแบบได้ประโยชน์อะไรในเรื่องของ muscle recovery
อืม
หรือในเรื่องของแบบว่าสุขภาพอะไรขนาดนั้นเนี่ยแบบในเรื่องของเฮ้ยทำไมเรา happy ขึ้น
อืม
เมื่อก่อนที่ทำก็คือจะมีเวลาแบบเหมือนไปเที่ยวแล้วรีสอร์ทมีซาวน่าอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็คือเหมือนแบบไปเข้ามันรู้สึกแบบเหงื่อออกเยอะดีบางคนคิดว่าการทำซาวน่าแล้วฉันจะ burn เยอะ
อ่าขับเหงื่อ
อืม ขับเหงื่อออกมาแล้วบางคน
ขับของเสีย
อันนี้เป็นความเชื่อแบบตอนเด็กๆนะก็เอ้ยขับของเสียออกมาอันนี้ที่ผู้ใหญ่บอกแล้วก็แบบผิวฉันจะดีขึ้นก็เลยไปแต่ไม่ได้ไปแบบประจำ จนกระทั่งมาอยู่ภูเก็ตอะเราคนรักสุขภาพค่อนข้างเยอะที่นี่อืม
สงตลกมากคือที่ภูเก็ตคือ <laughs> ซาวน่าเยอะมากหมายถึงที่ที่ท่าให้ทำซาวน่า
เออ
เพราะว่า
นักกีฬาเยอะ
ใช่นักกีฬาเยอะ
นักกีฬาเนี่ยนักกีฬาประเภทแบบ นักมวยนัก
นักมวย MMA
MMA ค่อนข้างเยอะคือคนที่ดูแลสุขภาพและ
เป็นนักกีฬาอืม
หาช่องทางในการ
recover
recover ค่อนข้างเยอะก็เลยมีสถานที่ที่ทำแบบแช่น้ำแข็งแล้วก็ซาวน่าค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
แล้วมันก็เลยเปิดโลกของเราด้วยว่าเฮ้ยจริงๆทำแล้วมันแบบรู้สึกดีอะ
ใช่
โดยเฉพาะถ้าเราเป็นคนแบบ train ประจำทุกสัปดาห์
อืม
มันช่วยในการ speed ช่วยให้การกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันฟื้นฟูได้เร็ว
อืม
มากขึ้นข้อต่อต่างๆเนาะอืม
ใช่ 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 แต่พอเราทำมากขึ้นเราก็เริ่มสงสัยว่าทำไมมัน อะไรคือประโยชน์นะพวกเราก็เริ่มเลยเริ่มแบบเริ่มไปศึกษาการไปฟังพอดแคสต์อะไรอย่างนี้แล้วก็พบว่า
อ่าใช่ใช่ อืม
ที่จริงการทำซาวน่ามันมีประโยชน์เยอะมากเลย อย่างที่ไปอ่านมาเขาบอกว่ามันมีstudy ที่ฟินแลนด์ เขาไปศึกษาวิจัยผู้ชายที่ฟินแลนด์มา ซึ่งประเทศฟินแลนด์นะเป็นประเทศที่เขานิยมทำซาวน่ากันอยู่แล้ว เขาก็เลยไปศึกษา ผู้ชายที่ฟินแลนด์ 2,000 คนเป็นระยะเวลา 20 ปี เขาก็พบว่า คนที่ทำซาวน่า 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นประจำ มีโอกาส เป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจ น้อยกว่าคนทั่วไป 20-30%เลยนะ แต่ถ้าเกิดเราทำ 4-7 ครั้งต่อสัปดาห์ มีโอกาสลดลงถึง 60%
อืม
อืม
เยอะมาก
ใช่
เพราะการทำซาวน่าเนี่ยมันช่วยระบบ cardiovascular ของเราด้วยใช่ไหม
อืมใช่ คือถ้าเกิดเราเข้าไปซาวน่าที่ร้อนๆนะประมาณถ้าในวิจัยมันจะ
อืม
อยู่ที่ 80ถึง100องศา100องศาเซลเซียส
อืม
คือ ถ้าเราเคยไปซาวน่าเราจะรู้สึกว่าหัวใจเราจะเริ่มเต้น
ทุกครั้งที่เข้าไปเรารู้สึกหัวใจเต้นแรงมาก
เต้นเหมือนแบบกำลังทำ cardio อยู่ <laughs> แต่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะ
เออ ใช่ อืมใช่ แล้วการทำซาวน่าอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเหมือนการทำ cardio แล้วมัน burn ไหม
เราว่ามันก็ต้อง burn นิดนึงแหละแต่มันก็ไม่ได้นับขนาดนั้น
burn แคลอรี่ ไม่ได้นับขนาดนั้นเพราะเรานั่งเฉยๆ
ใช่ใช่
ถูกไหมแต่เหงื่อที่เราออกมา เหงื่อที่ออกมาเพราะว่าร่างกายมันขับเหงื่อเพื่อที่จะให้ร่างกายมัน cool down มันเป็นธรรมชาติของร่างกายอยู่แล้ว
อืม
ที่เวลาเราขับเหงื่อออกมาเหงื่อมันพยายามให้ตัวเราอะร่างกายของมนุษย์ให้มันแบบเย็นลงเหงื่อที่มันขับออกมา
อืมเพื่อที่จะขับเหงื่อออกใช่
แล้วการที่เหงื่อก็เป็นอีก indicator อันนึงก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่า ร่างกายกำลังขับดีท็อกซ์ออกมา
อืม
ที่ผู้ใหญ่เคยบอกเราว่าเฮ้ยมันช่วยขับสารพิษออกมานะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์หนึ่งของซาวน่า
อืมอืม อืม
ถูกไหม
ใช่
อืม
ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการทำ cardio เบาๆนั่นแหละ
อืม
อืม
แล้วเราก็รู้สึกนะว่าทำซาวน่าเราผิวเราดีขึ้น
จริงเหรอ
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มันได้ขับออกมา ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
อะไรก็ตามโดยเฉพาะแบบผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าตลอดเวลา
อ่า
อืม มันก็จะมีแบบสารเคมีอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นที่เราใส่ไว้บนหน้าอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะถ้าใครที่อยู่แบบ ในเมืองอะอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนฝุ่นอยู่ตลอดเวลาที่มันแบบ อุดตันรูขุมขนของเราอืยู่
อ ม
ถ้าเราไปทำซาวน่ามันก็จะโดนขับออกมาใช่
ขับออกมา แต่สิ่งที่เราสังเกตได้คือตอนนี้เราทำซาวน่าอยู่ประมาณอาทิตย์ละ4 ถึง 6วันต่ออาทิตย์
โอ้โหเยอะมาก เยอะมากค่ะผู้ฟัง
<laughs> ที่ ที่100องศา
ของเพร์ลเนี่ยทำแค่อาทิตย์ละครั้งก็เก่งแล้วนะ
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
เพร์ลไม่ค่อยมีเวลาแต่ถามว่าถ้ามีเวลาก็จะไปนะเพราะว่า
อืม
มันรู้สึกดีมากอะ
อืม
ข้อดีที่เราเห็นชัดๆเลยทุกครั้งที่เราทำซาวน่านะก็คือหลับ
คือเรื่องนอนใช่
ปุ๋ยมาก หลับปุ๋ยมากแต่คือเราไม่ได้ทำซาวน่าแบบทำซาวน่าร้อนอย่างเดียวเราทำสลับเย็นทุกครั้ง
อืม อืมใช่ใช่
เราจะไม่ได้ทำซาวน่าเหมือนการทำแช่น้ำแข็งที่แบบเฮ้ย
แช่อย่างเดียว
แช่อย่างเดียวแต่เวลาเราทำซาวน่าคือเราสลับกับแช่น้ำเย็น
แช่น้ำเย็น
แต่จะไม่ได้ถึงขั้นแบบแช่น้ำแข็งนะ
อืม
เย็นแบบ
เย็นแบบ10องศา
เย็นกว่าอาบน้ำเย็นนะ
อืม
แล้วเราก็สลับกับข้าวร้อน
อืม
คือแล้วทำไมเราถึงหลับปุ๋ยอะ
คือ เราว่า ก่อนที่เราจะหลับอ่ะก่อนที่เราจะนอนอ่ะ เคยพูดไปใน episode เรื่องการนอนแล้วเนอะว่า อะไรที่ทำให้เรานอนได้หลับได้ดีก็คือร่างกายอุณหภูมิเราต้องต่ำ
ดี
จะทำยังไงให้ร่างกายอุณหภูมิเราต่ำก็คือต้องเปิดแอร์เย็น
ไม่ อ่าฮะ
แล้วทำไมถึงเราต้องเปิดแอร์เย็นเพราะว่าพอเราขึ้นเตียง มันเย็นมันสบายมันหลับ
อืม
ร่างกายอุณหภูมิมันตก อ้าวแต่เข้าซาวน่าอุณหภูมิมันสูงนี่ ใช่ไหมเพราะว่าพอเข้าไปร่างกายมันก็ร้อนขึ้นแล้วทำไมมันถึงหลับ
เออ
เพราะว่า พอร่างกายเราเจอที่ร้อน ซาวน่าอย่างเงี้ยพอเราออกมาปุ๊บร่างกายเราจะเคาน์เตอร์ ก็คือมันจะ cool off เร็วมาก
อืม
แล้วร่างกายอุณหภูมิเราก็จะตกต่ำกว่าปกตินิดนึง
มันก็เหมือนปฏิกิริยาคล้ายๆกันกับตอนเราที่เราแช่น้ำแข็ง ว่าร่างกายพยายามสู้กับความเย็นแล้วก็เลยทำความร้อนใน
ภายในใช่
ภายในในธรรมชาติที่เขาเลยเคลมกันว่าเอ้ย
ใช่
burn แคลอรี่ได้นะถ้าคุณทำการแช่น้ำแข็งบ่อยๆหรือทำ cryo บ่อยๆอาจจะ burn ได้บ้าง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อืม
ก็เช่นกันกับการทำซาวน่าที่แบบเราเจอในความร้อนที่มันมากกว่าธรรมชาติอะมีประเทศไหนที่มัน100องศาไม่มี
ไม่มี
โดยธรรมชาติเนาะเราเลยเข้า
อืม
ในที่เล็กๆห้องเล็กๆที่มันร้อนมากๆแล้วพอเราออกมาร่างกายเลย
อืม
cool down
ใช่ก็คือทุกครั้งกลับบ้านปุ๊บน็อก
เนาะ พอร่างกายทำงานหนักมากว่าไปร้อนมาจากไหนวะ
<laughs> สบายแล้วหลับสบายแบบสุด
ที่เราเคยบอกกันว่าไม่ควรไปออกกำลังกายตอนเย็นถ้าคุณเป็นคนนอนหลับยากเนาะเพราะว่าการออกกำลังกายตอนเย็นทำ
มันทำให้อุณหภูมิร่างกายเราสูงเกินไปแล้วมัน cool down ไม่ทันตอนก่อนนอน
อืม
แล้วทีนี้เราก็นอนหลับยากนอนหลับยากแล้วก็นอนดึกแล้วก็ แล้วเราจะออกกำลังกายตอนเย็นทำไมทีนี้
อือหืออือหือ
มันก็เลยมันก็ไม่ได้ดีถ้าเรานอนไม่ดีถูกไหม
อือหือ อืม
อืม
อืมใช่อันนี้เราเห็นชัดเจนมากทุกครั้งที่ไปซาวน่าร้อนสลับเย็นเนี่ยหลับสบายมาก
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะชวนเพื่อนคนไหนไปซาวน่านะ <laughs> ติดใจทุกคน
ๆเพราะอะไร
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> คือโอเคเราว่าเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม
เพราะว่าการที่เราเข้าซาวน่ามันรู้สึกทรมาน แต่ว่าพอเราออกมามันรู้สึกดีเพราะมันเย็นไง แต่เรามองว่าอย่างนี้มันเหมือนในชีวิตเราอะเราเจอความสุขมากเกินไปเนาะเล่นโซเชียลมีเดียกินอาหารอร่อยกินขนมกินชานม แต่พอไปซาวน่ามันก็เหมือนไอซ์บาธอะ มันให้เอฟเฟกต์เดียวกัน
มันเป็นความทรมาน
มันเป็นความทรมานที่เราไม่อยากอยู่ไอซ์บาธก็เหมือนกันทำไมเวลาเราไปแช่น้ำแข็งแช่เสร็จแล้วเราออกมาเรารู้สึกดีเพราะว่าเราเจอกับความทรมานไงเหมือนกันซาวน่าพอเราเข้าไปปุ๊บ ฮอร์โมนเราหลั่งฮอร์โมนความที่ทำให้เรารู้สึก ไม่สบายตัวแต่พอเราทนกับความอยู่ตรงนั้นได้อะ แล้วพอเราออกมาจากหลังจากนั้นนะมันเหมือน reset ฮอร์โมนเราทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้น
อืม
อืม
เห็นด้วยนะทุกครั้งที่ไปก็คือออกมาก็คือ happy
อืม
รู้สึกตัวเบาอะเหมือนเกิดเป็นคนใหม่
อืม อืม แต่กับเพื่อนๆเราที่เราชอบไปกันนะทุกคนก็จะพูดคำเดียวกันก็คือซาวน่าเหมือนเป็นแบบ mental health session
อืม
เหมือนไปแบบ ไปนั่งคุยกับเพื่อนไม่ได้เล่นมือถือ แล้วก็ไปอยู่ในห้องร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนบำบัดนิดนึง
เออเออเออ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาจะ catch up กับใครก็บอกว่า
ซาวน่า
ไปซาวน่ามา
<laughs> เจอซาวน่านะ
เจอกันที่ซาวน่าละกัน
เออเฮ้ยคูลดีนะ
ดีนะ ใช่ไม่ต้องไปกินข้าวอ่ะ
เออปกติก็จะแบบเฮ้ย
ไป
catch up กันไหมร้านอาหารร้านกาแฟไม่
เออ ไปซาวน่า
ซาวน่าเจอกันซาวน่าเย็นนี้
อืมดีนะเออ แล้วมีประโยชน์อะไรอีกไหมที่เราเห็นจากการทำซาวน่าทำไมเทนถึงต้องไปทำ3 ถึง 5 ครั้งต่อสัปดาห์
คือสำหรับเราเป็นเรื่องของ mental health แหละบางทีเราเครียด แล้วการไปทำซาวน่าเรารู้สึกว่ามัน relax มากแล้วหลังจากนั้นเรารู้สึกดีแล้วการที่เราทำเป็นประจำอะเรารู้สึกว่า สุขภาพจิตเราโอเคมันทำให้เราแบบ
เหมือนมันได้ผ่อนคลายความเครียด
อืม
นอนหลับก็ดีขึ้น
นอนหลับก็ดีซึ่งการนอนหลับดีนี่สำคัญ
อืม
กว่าสิ่งไหนเลย
อือหือ
อืมแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือ
แล้วอืม
เมื่อทำบ่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหงื่อออกเยอะเกินไป เดี๋ยวนี้เวลาไปออกกำลังกายคือเปียกแบบ
อืม
แต่ก่อนมันคนเหงื่อไม่ออก แต่พอ
เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี
เราว่าดีนะแต่ตอนนี้คือแบบไปออกกำลังกายนิดนึงคือแฉะทั้งตัวคือแบบไม่ไหวแล้ว
อืมแสดงว่าพอเราไปทำซาวน่าบ่อยๆอ่ะมันเหมือนร่างกายมันดีท็อกซ์ได้ดีขึ้น
เราว่าเหมือนร่างกายรู้ วิธีการขับเหงื่อได้ดีขึ้น
อ่า
ขับความร้อนได้ดีขึ้น
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราขับความร้อนไม่เป็นมันก็จะไม่มีเหงื่อ
อืมอืม ใช่ใช่แต่เราจะบอกว่าการที่เหงื่อออกเยอะตอนออกกำลังกายไม่ได้หมายความว่าเรา burn แคลอรี่มากกว่าคนที่ออก
อืมอืมอืม
เหงื่อน้อยกว่าเนาะ
เราแค่ขับความร้อนออกได้ดีกว่าคนอื่นเราว่า
อ่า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 
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าเราขับความร้อนออกได้ดีกว่าคนอื่น เราก็สามารถออกกำลังกายได้หนักกว่าคนอื่น เพราะว่าถ้าร่างกายเราร้อนอยู่อย่างนั้นแล้วขับออกทางเหงื่อไม่ได้เราก็จะต้องหยุดเพราะว่าเราร้อนเกินไป
เออ พอร่างกายมันยังอมความร้อนอยู่
มันร้อนใช่มันขับออกไม่ได้
อ่าโอเค
เออ make sense เนาะ
ฟิตสุดๆสามารถออกกำลังกายได้นานกว่าเพื่อนอะ
<laughs> อืมเราว่าเหมาะมากสำหรับคนที่
อืม เหงื่อออกยาก
เหงื่อออกยากแล้วอยากมีเหงื่อออก <laughs> หรือว่าคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งบ่อย
อ๋อมันต้องทนกับความร้อนกลางแจ้ง
ใช่แล้วซาวน่าก็เหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราฝึกร่างกายให้ทนกับความร้อนได้ดีขึ้นขับความร้อนออกได้ดีขึ้น
อืม
เพราะว่ามันร้อนมากนะ100องศา
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ฟังไปก็ต้องอาจจะต้องหาที่มันร้อนพอหน่อย บางที่แบบ50องศา60องศานี้ไม่ค่อยร้อนอาจจะเสียเวลา ต้องหาที่แบบ80ถึง 100
ถึง 100เพื่อที่จะได้เห็นผลประโยชน์อย่างชัดเจนแต่เราอะคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมทำซาวน่า
องศา ใช่
อืม
หลังพอดแคสต์เนี่ยแหละเดี๋ยวมาแล้ว <laughs> นิยม
เออเพราะว่าทุกครั้งที่เราไปสปาก็จะเห็นแบบชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
ชาวต่างชาติที่แบบบ้านเขาหนาว
ใช่ใช่
บ้านเขาหนาวนี่คือเขาฮิตมากซาวน่าเพราะว่าเขาพอเขาออกมาจากซาวน่าก็คือแบบเย็น
ใช่ อืม
ใช่ป่ะแต่ว่าคนไทยจะไม่ค่อยฮิตทำซาวน่าเพราะว่าประเทศเรามันร้อนมากอยู่แล้ว
มันร้อนอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ชอบความร้อนขนาดนั้น
เราก็ไม่ได้ชอบความร้อนขนาดนั้นแต่คืออย่างที่บอกก็คือถ้าอยู่ไปทำแบบร้อนสลับเย็นอะ มันไม่ได้ทรมานขนาดนั้นว่าจะแบบร้อนแบบจะตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ก็คือลองทำดูแล้วจะเห็นผลประโยชน์ค่อนข้างมากอืม
ก็ต้องลองทำดูเทน อยู่ได้ประมาณ10 นาทีก็เก่งแล้วนะ10 นาทีก็เก่ง
โอ้โห 10 นาทีคือนานมาก
5 ถึง10 นาที
5 ถึง 10 นาทีเออแล้วทำร้อนสลับเย็นดูใช่
ต่อครั้ง ก็ 5 ถึง 10 นาทีซาวน่าออกมาก็กระโดดลงน้ำเย็น แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำอย่างเงี้ย3-4 รอบกลับบ้านหลับปุ๋ยอ๋อแนะนำไม่ทำตอนเย็นนะครับตอนเย็น ทำก่อนนอน
อืม เพราะว่าถ้าทำตอนกลางวันคือ
คือหลับก่อน <laughs> ง่วง
หลับกลางวัน
มันจะรีแลกซ์เกินไป ส่วนใหญ่ทำหลังเลิกงานเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมาก
แล้วเราคุยกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็คือ ทุกคนไม่ทำซาวน่า
หรอ
เพราะกลัวโบท็อกละลาย
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นแบบใครที่ชอบทำหัตถการแบบทำฉีดฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดนั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็ที่แพทย์ ตามคลินิกแนะนำก็คือเขาบอกว่าแบบรอหลัง2 อาทิตย์ เราก็ยังเราทำซาวน่าได้
อืมแล้วก็ไปทำซาวน่าได้
ใช่ไม่ใช่ได้หมายความว่าถ้าคุณฉีดโบท็อกเราไม่ไปซาวน่าเลยทำได้จริงๆแล้วทำได้มันไม่ละลาย
อืม อืม อืม
อืม เทมบอกว่าไม่รู้เรื่องครับ ผมทำซาวน่า
ผมไม่เคยฉีดครับ
ผมทำซาวน่าเพื่อ anti aging อยู่แล้ ว
anti aging
ไม่ต้องใช้โบท็อก <laughs> แต่ว่าทำซาวน่ามันช่วยไหม
อ๋อ
anti aging anti aging ช่วยทำให้เราแบบดูเด็กขึ้นไหม
อันนี้ เราว่ามันช่วยเรื่อง health span มากกว่า
อืม
คือเราเคยได้ยินคำว่า life span นะก็ คือ
health span หมายความว่า อะไร
life span ก็เหมือนกับแบบเราอยากจะอายุยืนยาว90 101 110แต่90 101ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ถึงอายุ101แต่เราเริ่มเป็นโรคตั้งแต่อายุ50อยากจะอยู่มาอีก50ปี
โอ้โห
แบบเป็นโรคสมองเสื่อม
ขอไปเลยได้ไหม
เป็นโรคอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
อย่างตาม research เงี้ย ซาวน่าเขาบอกว่าซาวน่าช่วยทำให้ health span เราดีขึ้นหมายความว่า ช่วยเรื่อง โรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าเลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้นไปที่สมองเราใช่ไหม ซึ่ง health span ก็หมายความว่า โอเคถ้าเราจะอยู่100 ปีนะเราก็ควรที่จะมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีถึงอายุสัก90ก็ได้อะ95ก็ยังดีแล้วก็ขอเป็นโรคสัก5 ปีแล้วก็ค่อยตายก็ได้
เออ เราว่ามันดีมากเลยนะอย่างที่เราเคยคุยกันไปเรื่องในว่าแบบอายุยืนด้วยการยกเวทคือการที่เราจะอายุยืนมันมีหลายวิธีมากที่เราจะทำให้ ร่างกายของเราอะอายุยืนด้วยสุขภาพดี
อืม
คือถ้าอย่างที่เทมบอกก็คือแบบถ้าเราอายุ50แล้วเราเริ่มมีโรคแล้วเนี่ย แล้วเราอยู่เราต้องทนทรมานกับความป่วย
อืม
ความไม่แข็งแรงกับร่างกายไปอีกสัก20 30 40ปีอะมันไม่โอเคปะ
อืม
แต่คือถ้าเราอายุ นานจนถึงแบบ80ปีแล้วเราแบบชีวิตเรา healthy ทุกปีอะ
อืม
เฮ้ยมันมีความสุขมากเลยนะ
อืม
ถ้าแบบ ถ้าเราการทำซาวน่าก็คือเป็นการ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถช่วยได้ตามวิจัยอืม
อีก ที่ช่วย ช่วยทำให้เราอายุ80แต่หัวใจเป็นอายุ20ได้
18ก็ได้นะ
<laughs> เออ เนาะงั้นก็แนะนำให้ทุกคนไปลองทำซาวน่าดูมันดีมากๆแล้วทำซาวน่ากับออนเซ็นอ่ะมันเหมือนกันไหม
อืม ใช่ โอ้อันนี้ไม่รู้เลยเราว่าวิจัยส่วนใหญ่เขาทำในซาวน่าแห้งนะ
มากกว่า
อืม ซึ่ง
อันนี้พวกเราอาจจะต้องขออนุญาตไปอ่านเพิ่ม
ไปอ่านเพิ่มแล้วเดี๋ยวมาบอกใหม่
ว่าออนเซ็นได้ไหม
แต่ว่าแช่น้ำร้อนก็ผ่อนคลายเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่แช่น้ำร้อนก็ผ่อนคลายเหมือนกันแต่ถ้าจะตามวิจัยเลยก็คืออยู่ในห้องร้อน
ห้องร้อนแบบแห้งๆ
ซาวน่า อืมใช่
จะดีมากกว่า
โอเคก็
แล้วการท
การทำอะไร
ำซาวน่าเนี่ยข้อแนะนำเราควรแบบว่าถ้าเราทำเสร็จอย่างเงี้ย ควรดื่มน้ำเยอะๆเนาะอันนี้เป็นข้อแนะนำจากเพิร์ลนะ
ดื่มระหว่างเซตเลยก็ได้เพราะว่าเราเสียเหงื่อเยอะมากบางทีดื่ม เกลือแร่ก็ได้
เพราะบางคนเวียนหัวนะ
ใช่ใช่เกลือแร่แบบไม่มีน้ำตาลนะ
เพราะว่าเราเสียเหงื่อเยอะ
ใช่
เสียน้ำในร่างกายเยอะ
เสียน้ำเสียเหงื่อ
แล้วการที่เรากินเกลือแร่ มันช่วยให้ร่างกาย
ผิวเปล่งปลั่งมากขึ้น
ไม่ใช่ <laughs> มันช่วยทดแทนการสูญเสีย
ทดแทนน้ำที่เสียไป
ที่เสียไปโอเค แล้วเกลือแร่ไม่มี น้ำตาลไปซื้อจากไหน
อ๋อ มันก็หาได้แหละ มันจะเป็นรูปแบบผงอะไรอย่างนี้เป็นแบบมันก็จะมีแบรนด์บางแบรนด์แหละ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้แบรนด์บ้านเราก็มีแล้วนะล่าสุด
หรอ
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ Gatorade
เกลือแร่มีหรอ
ล่าสุดน่าจะใช่เกตเอออร่อยเออเพิ่งออกมา
ไม่มีน้ำตาล จริงเหรอ อ้าวเหรอโอเคโอเค
ใช่ แต่ต่างประเทศอะมีเยอะแล้ว
อืม
อืม
หรือว่ากินน้ำใส่เกลือก็ได้ค่ะ กินน้ำใส่
<laughs> ใช่ใช่
โอเคแล้วมีข้อแนะนำอื่นๆไหม
โอเค ก
ข้
็
อแนะนำควรระวังหรือว่าแบบ
ถ้าร้อนเกินไปก็ออก
อย่าไปทน
อย่าทน ทนได้ก็ทน ถ้าทนไม่ได้ก็ออก มันอันตรายเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ make sure ว่าประตูมันเปิดง่าย
มันลื่นใช่ปะ
ไม่ ถ้าเกิดเราร้อนมากแล้วเราเปิดออกไม่ได้มันอันตรายนะ
เออ
ส่วนใหญ่ซาวน่าที่ดีอ่ะประตูมันจะผลักเปิดออกได้เลย
อ
แต่ถ้าปืระตูแบบต้องงัดงัดงัดเงี้ยโอเคอันตราย
ม โอ้โหใช่ใช่ใช่อืม
เพราะว่ามันร้อนนะ อืม
งั้นชวนเพื่อนไปนะอย่าไปคนเดียว
ใช่ชวนเพื่อนไป แล้วก็
ถ้าเกิดประตูล็อกทำไง
<laughs> ใครล็อกใครกันเนี่ย
โอเค
ยังไงคอมเมนต์มาด้วยนะครับประสบการณ์ซาวน่า
เออ ได้ ไปทำเลยวันนี้
โอเค
ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังพอดแคสต์ Fitness in Common มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ถ้าชอบพอดแคสต์ Fitness in Common สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยการกด subscribe บน YouTube กด follow บน Spotify และอย่าลืมไปให้ rating 5 ดาวที่ Apple Podcast ด้วยครับ
มันจะช่วยพวกเรามากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่รู้พวกเรายังมีคลิปสั้นๆใน Instagram และ TikTok ด้วยค่ะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน episode ต่อไปค่ะ